สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel คือเก่านะครับพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศร้อนๆควันระอุเลยนะครับนี่ กับเตา หมูกระทะนะครับนี่ เดี๋ยวจะบอกไปกินไปน้ำพี่น้อง เบาหลายกะเมื่อย เอาหน่อยๆแล้วก็กินไปน้ำพี่น้อง ขั้นแรกอะนี่ครับน้ำเก๊กฮวย บรรยากาศอะในสวนครับพี่น้อง สวนอยู่ทางบ้านนี่ครับ เทน้ำจิ้มรอดไปเลย น้ำจิ้มนี่ก็เป็นของทางร้านหมูกระทะนะครับ รสชาติก็ ใช้ได้ ก็ได้ตั้งเตามาเสร็จสักพักนะครับพี่น้องแต่รอดแต่ถามมันสุก ใจลุ่มๆดอนๆนะครับโอ้ ครับ หอยหวานหอยหวานหอยหวานย่างนะครับ กินเลยหอยหวานก็ได้ แกะโอ้โอ้โอ้ฮ้อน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  ฮ้อนครับพี่น้อง แหมดีบ่ดีอาจจะรวยนะครับอาจจะมีไข่มุกเฮียออกจากก้นหอย <laughs> โอ้ นี่ครับพี่น้อง หม่ำเข้าไปครับ น้ำจิ้มรสชาติดีครับพี่น้องแต่พอดีมันมีโลโก้นะครับ แต่ถือว่าแซ่บครับ กลับด้านครับพี่น้องกลับด้านนะจ๊ะ ทุกคนสิเบิ่งอาจจะแปลกๆนะครับว่าในหม้อหมูกระทะ หม้อนี่มันเป็นหยังคือว่ามีสีเขียว บ่ต้องสงสัยครับ มื้อนี้งดผักสีเขียวครับเน้นเป็นเห็ดเข็มทองนะครับ ลองเปลี่ยนจากผักเป็นเห็ดเข็มทองลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ชิ้นต่อไปนะครับพี่น้องเราจะนำเสนอ นี่ครับ สบายนางนะครับนี่จิ้มน้ำจิ้มลึกเข้าไปครับ
ว้าว
ฮ้อน สุดยอดพี่น้อง เอาไป แบ่งกันไป เบิ้ลอีกดอกครับสบายนั่ง สุดยอดพี่น้องสุดยอด นี่ครับ นี่ครับพี่น้องให้อะไรของพ่อบ้านอินดี้ หนวดปลาหมึกนะครับหนวดใหญ่ เดี๋ยวมันอักอังไปให้กันมันได้เปล่ากินมันดอก <laughs>
ได้บ่ถ่ายคลิปคือบ่ตัด เนี่ยเลย ถ่ายคลิปก็ตัด
ก็จะมีเสียงแทรกซ้อนเนี่ยนะครับพี่น้อง ก็นี่แหละครับเมื่อใดได้จับกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอปุ๊บเสียงดังกันคนตัดหญ้ามีคนเห็นอย่างแบบ เสียงรบกวนนะครับพี่น้อง แต่ก็ขอโทษขออภัยนะครับทุกคนจึงเด็กก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้อง เนื้อชิ้นใหญ่ๆนะครับ หมับเขาให้
ว้าว
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน นั่งกินไปได้อรรถรสได้การฟังเสียงเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง <laughs> เนาะบ่ได้ว่ากัน เขาเจ้าตัดหญ้าเนาะกับเพราะเขาเจ้าตัดไป เอากับกินตอนครับ หัวหอยครับ หัวหอยหัวหอยไม่ใช่หัวหินนะครับหัวหอย หอย หอยหวานหอยหวาน ครับ ลองหนวดเห็ดเข็มทองพี่น้องเห็ดเข็มทองจ้า ร้อนควันขวดๆพี่น้อง โอ้ยฮ้อน ลงต้มเลย
เอาบ่ ดีฟัง
บ่ต้องห่วงนะครับพี่น้อง เรามันสายกินอยู่แล้วครับสายกิน มีตัวซอยดีบ่ต้องย้านอ้วนพี่น้อง เต็มที่กับน้ำหนักบ่เกิน100 โลครับ <laughs> เตรียมกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องมื้อนี้ นั่งกินหมูกระทะ กับบรรยากาศ มีเสียงอันไพเราะจากเสียงเครื่องตัดหญ้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวสักพักเพิ่นก็สิเซาเองล่ะครับอ่ะฟังๆกันไป ตอนนี้ไงพี่น้อง ฟังเสียงเครื่องตัดหญ้าเพื่อนๆไปครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวแซมพ่อบ้านอินดี้จะสิ ใส่ซาวเสียงให้ฟังแบบ กบกันไปแบบไพเราะเรื่อยๆพี่น้องนะไปบ่ว่ากัน โหไลค่อยแห้งพี่น้องฮะ สักน้ำเย็นๆจักจอก ยอด เดี๋ยวลงไปลวกนะครับนี่ชิ้นไฮไลท์ของเรานะครับลงลวกไปนี้เลยข้างๆข้างๆข้างๆนะครับ ข้างๆลวกไปลวกไป ในช่วงที่ลวกมันก็มากินหมูกันก่อนครับ เสียงเครื่องตัดหญ้าก็ดังมาไกลเรื่อยไกลเรื่อยพี่น้อง ก็ถามว่าบรรยากาศอยู่ไสกับบรรยากาศในบ้านเนี่ยครับพี่น้องนั่งกินในบ้านช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับสั่ง ซื้อมาแล้วมากินในบ้านนะครับหมูกระทะก็แซ่บดีไปอีกแบบนะครับปลอดภัยพร้อมจากโควิดนะครับ นั่งชิลๆในบ้านสบายๆ สุดยอด เข็มทองนะครับเนี่ยก้วนตะกวนเลยพี่น้องนี่ ร้อนๆ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน โอ้ย พี่น้องตอนหมูพี่จะตอนแบบใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใหญ่ๆถือความฮ้อนไปได้ก็ฮอตครับ กำลังแสบแต่ก็ บ่ได้อรรถรสหม่องนึงครับพี่น้องเวลายามใดถ่ายคลิปวิดีโอได้อัดคลิป นี่แหละเสียงเครื่องตัดหญ้าเสียงเครื่องออกเหล็กเจียเหล็ก สารพัดสารเพครับพี่น้อง ต้องทำใจนะครับเพราะว่าไปบอกเขาเจ้าก็บ่ได้ บ้านเขาเจ้าเฮือนเขาเจ้าเขาเจ้าก็ต้องทำความสะอาดนะครับพี่น้อง เขาก็ต้องทนฟังไปนะครับพี่น้องทุก พี่น้อง นี่เป็นแผ่นๆเลย มา พี่น้อง
ว้าว
มาพี่น้อง ตอนให้ไหลเข้า ของแท้ นะครับหนวดหมึก ยังควรตรวจเลย หนวดหมึกยักษ์นะครับ มาพี่น้อง จัดไปข้ามไม่ใหญ่
ว้าว
โอ้ พี่น้อง ขนาดกัดเครื่องนะครับ เหลืออีกหนึ่งครึ่งจัดไป
ว้าว
กรอบแห้งหนวดปลาหมึก โอ้โหกรอบแบบนี้คือเสียวไม่หลายๆครับพี่น้องไปพี่น้องนั่งไปเรื่อยๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ กับบรรยากาศหมูกระทะมื้อนี้ครับพี่น้อง กินหมูกระทะยามมื้อแลงครับพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นนี้ได้หมูกระทะสักหม้อนะพี่น้อง แซ่บๆคือจั่งผมกินอยู่ตอนนี้นะครับ เอาออกเลยครับ สุดยอดพี่น้อง หอยหวานลวกก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย คอแห้งข้างในนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคือสิได้ยินเสียงนี่นะครับเสียงหยังก่อเสียงเครื่องตัดหญ้านะครับพี่น้องจนจบคลิปพุ่นละมั้งครับพี่น้อง เขาเจ้าคือบ่ตัดแล้วง่ายดอก ก็บ่เป็นหยังนะครับทุกคนก็ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับ เสียงนะครับ ที่แทรกซ้อน นะพี่น้อง พี่น้องในช่วงที่รอหมูสุกก็นั่งจิบน้ำไปเรื่อยๆครับ
ว้าว
ก็ เสียงเครื่องตัดหญ้าก็ยังดังอยู่คือเก่าพี่น้องก็ มื้อนี้บ่มีหยังหลายคือเก่านะครับ ก็นั่งกินหมูกระทะกันมาพอหอมปากหอมคอ สักพักหนึ่งกะว่าสิถ่ายเครื่องตัดหญ้าเพิ่นเซาตัดหญ้ามันก็ค่ำแล้วเพิ่นก็บ่ทันได้เซานะครับ ก็เลยว่าปิดคลิปกันตอนนี้เลยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนอกจากคำว่าบ๊ายบาย สวัสดีครับ แซมพ่อบ้านอินดี้ Channel แจ๋วครับพี่น้อง
Okay.